Gavin Gavin ลูก ตื่นเร็ว ตี 5 ครึ่งแล้ว เร็ว ค่อยนอนต่อ ตื่นมากินข้าวก่อน เร็ว กวิน ตี 5 ครึ่งแล้ว อย่านอนกอด เร็ว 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 ตื่นกินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่นอนต่อ เร็ว เร็วลูก แค่หัวค่ำแล้ว อย่านอนแบบนี้แหละ เร็ว ตื่นได้แล้ว เร็ว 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 เร็วลูก เดี๋ยวนอนยากต่อเดี๋ยวกลางคืน เร็ว ยกขึ้น ยกขึ้นเร็ว เร็วลูก ยกขึ้นกินข้าวก่อนเร็ว แม่ผัดข้าวกับกุ้งนู้ ยกขึ้นเร็ว เดี๋ยวค่อยนอนต่อ แม่นอนต่อ ยกขึ้นกินข้าวก่อนเร็ว เร็ว เดี๋ยวต่อคืนไม่ได้นอนแล้ว เร็ว ยกขึ้นเร็ว จิจิจิ ยกขึ้นเร็ว เร็ว เร็ว ยกขึ้นกินข้าวก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยนอนต่อ เร็วลูก เดี๋ยวนอนยากคืนนี้ ยกขึ้นเร็ว เร็ว เร็ว ยกขึ้นเร็ว เร็ว น้อง กวิน กวิน เร็ว ยกขึ้นกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยนอนต่อ นอนนานแล้วลูก มาเร็ว เร็ว ได้ยกขึ้นเร็ว แลนอนทับหูแดงหมดแล้วนี่ นะ ยกขึ้นแล้วลูก มาคนดี เร็ว เอา ตื่นเร็ว เร็ว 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 เฮ้ Wake up, baby. เอา ตื่นแล้วลูก เร็ว อย่านอนกอดตา นอนยากต่อเดี๋ยวคืนนี้ เอาเร็ว นี่เป็นอะไรเหล่านี้ ไปตกอะไรมาเหล่านี้ น้อง ยกขึ้นแล้วแม่พากินข้าวก่อน เร็ว เร็ว ไม่ใช่เมืองไทยทีล่ะ ยกขึ้นเร็ว เร็ว เออ ร้องได้ร้องเลย ตื่นนะ ตื่น ตื่นนะ เร็ว เร็ว แต่ยกขึ้น กลางวันนะไม่ค่อยอีนอน เพราะว่าแค่หวันบ่ายหวันแก่นี่อีนอน ยกขึ้นนะ เอาเร็ว เร็ว เร็ว คนเก่ง ยกขึ้น ยกขึ้น ตกอะไรนี่ หายรุงรัง ไปยกขึ้นกินข้าวแม่พัดข้าวกุ้งให้แล้ว ยกขึ้น อ่ะ คนเก่งอ่ะลุกขึ้นลูก อ่ะลุกขึ้น เก่ง คนเก่ง ได้ยกขึ้นกินข้าว ฮะ ยกขึ้นกินข้าวพัดนะ แม่พัดข้าวกับกุ้งให้น้องนะ แม่พัดแล้วแม่กินแล้วกัน แม่น้องนอนหน้าหนึ่งแรง เออไป ไป ไปกินข้าวไป ตี 5 ครึ่งแล้วลูกเดี๋ยวค่อยนอนต่อนะ นะไป ไปเอานั่งนั่งให้มึนก่อน นั่งให้มึนก่อน นั่งให้มึนก่อน เออเดี๋ยวไปกินข้าวนะเดี๋ยวค่อยนอนลาว นั่งให้มึนเดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว โอ้ตายคืนนี้หรอกเออ ยันตี 5 ครึ่งแม่ปลุกไล่หลบไปน้องไม่ตื่นเลย เล่นนอนนัดวันนี้นะ